กศน.ตำบลเมือง สังกัดศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองเลย ตั้งอยู่บ้านเพชรเจริญ หมู่ที่ 8 ตำบลเมือง อำเภอเมือง จังหวัดเลย กศน.ตำบลเมือง มีจำนวนหมู่บ้านในเขตพื้นที่รับผิดชอบทั้งหมด 13 หมู่บ้าน มีบุคลากรกศน.ตำบลเมือง ประกอบไปด้วย 1. นางนงลักษณ์ พร้อมจบก ผู้อำนวยการสกร.อำเภอเมืองเลย 2. นางสาวพิมลรัตน์ หุ่มอาจ ครูผู้ช่วยหัวหน้าประจำกลุ่มโซน 3. นางสาวพิรมล บุตรโยจันโท ครูอาสาประจำกลุ่มโซน 4. นายอาทิตย์ รอดกิจ หัวหน้าครูกศน.ตำบลเมือง 5. นางสาววรรณวิสา ไขหินตั้ง ครูกศน.ตำบลเมือง 6. นายภูสิทธิ์ พรหมรักษา ครูกศน.ตำบลเมือง งานด้านการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.ตำบลเมือง ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนขั้นพื้นฐาน ระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 มีนักศึกษาที่รับผิดชอบจำนวน 140 คน แยกเป็น ระดับประถมศึกษาจำนวน 9 คน แยกเป็นชาย 6 คน หญิง 3 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน 48 คน แยกเป็นชาย 30 คน หญิง 18 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน 83 คน แยกเป็นชาย 47 คน หญิง 36 คน กิจกรรมส่งเสริมผู้ไม่รู้หนังสือบ้านกำเนิดเพชร หมู่ 12 เป้าหมาย 35 คน แบ่งเป็นชาย 17 หญิง 18 คน สอนโดยอาจารย์นิฤมล บุตรโยจันโท ครูอาสาสมัครประจำกลุ่มโซน กศน.ตำบลเมือง ร่วมกับศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองเลย ได้จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ตามกรอบแผนการจัดกิจกรรมของสำนักงานกศน.ดังนี้ 1. โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน กิจกรรมเสริมสร้างคุณธรรมเพื่อปลูกฝังความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ 2. โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม 3. โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติด 4. โครงการยุวกาชาดหลักสูตรการดูแลผู้สูงอายุ 5. โครงการกิจกรรมลูกเสือสามัญ งานด้านการศึกษาต่อเนื่อง กศน.ตำบลเมือง ได้สำรวจจัดตั้งกลุ่มวิชาชีพหลักสูตรระยะสั้น ต่อยอดอาชีพและช่างพื้นฐานให้กับตำบล ได้แก่ หลักสูตรชั้นเรียนวิชาชีพ 31 ชั่วโมงขึ้นไป การทำช่างเชื่อมไฟฟ้า จำนวน 1 กลุ่ม หลักสูตรพัฒนาอาชีพในรูปแบบกลุ่มสนใจ ไม่เกิน 30 ชั่วโมง ได้แก่ การทำช่างเชื่อมไฟฟ้า จำนวน 4 กลุ่ม งานด้านการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต กศน.ตำบลเมืองได้จัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ได้แก่ โครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตกฎหมายใกล้ตัว งานการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน กศน.ตำบลเมืองได้ดำเนินการจัดโครงการความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค งานด้านหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง กศน.ตำบลเมืองได้ดำเนินการจัดทำโครงการศึกษาดูงาน กระบวนการเรียนรู้ตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เกษตรทฤษฎีใหม่ เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ตำบลเมือง ได้มีความรู้ความเข้าใจในการดำเนินชีวิต โดยยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียง งานการศึกษาตามอัธยาศัย กศน.ตำบลเมือง ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมในแหล่งเรียนรู้ บ้านหนังสือชุมชน จัดโครงการส่งเสริมการอ่าน เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ที่สัมพันธ์กับแหล่งเรียนรู้ ส่งเสริมการอ่านให้แก่ประชาชนในพื้นที่ตำบลเมือง อย่างสม่ำเสมอและครอบคลุม งานศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาประชาธิปไตยประจำตำบล กศน.ตำบลเมือง ได้ดำเนินการจัดตั้งศูนย์กลางในการปฏิบัติงานและประสานงานเครือข่ายในการพัฒนาประชาธิปไตยระดับตำบล งานตามนโยบายและงานที่ได้รับมอบหมาย กศน.ตำบลเมือง ประชุมรับมอบหมายงานตามนโยบายประจำทุกสัปดาห์ และได้รับมอบหมายงานตามหน้าที่ของครูกศน.เช่น กิจกรรมผู้สูงอายุ การทำน้ำยาล้างจาน น้ำยาอเนกประสงค์ ณ โรงเรียนผู้สูงอายุตำบลเมือง โครงการกิจกรรมห้องเรียนสีขาวของกศน.ตำบลเมือง โครงการพัฒนาบุคลากรด้านการวัดผลและประเมินผลการเรียนรู้ หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พ.ศ. 2551 โครงการประชุมปฏิบัติการการประเมินโครงการ โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ ครูและบุคลากรทางการศึกษา สถานที่สีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข เป็นต้น ผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice กิจกรรมห้องเรียนสีขาว กศน.ตำบลเมือง แนวทางการดำเนินงานดังนี้ แต่งตั้งคณะกรรมการ 4 ฝ่าย ได้แก่ ฝ่ายการเรียน ฝ่ายการงาน ฝ่ายสารวัตรนักเรียน และฝ่ายกิจกรรม โดยมีครูเป็นผู้กำกับติดตามดูแล กศน.ตำบลเมือง จะร่วมสร้างสรรค์สังคมแห่งการเรียนรู้ตลอด